สนับสนุนโดย
เครื่องยนต์ ควายทอง
นิสสันพัลซ่า
บริษัทฮีโน่มอเตอร์เซลประเทศไทยจำกัด
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับการประชุมภาคีอนุสัญญาไซเตสครั้งที่ 16 เสร็จสิ้นลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับหนึ่งในวาระที่ได้รับการรับรองแล้วก็น่าสนใจนั่นก็คือฉลาม 5 สายพันธุ์และกระเบนราหู 2 สายพันธุ์นะครับได้รับการรับรองบรรจุให้อยู่ในบัญชีที่ 2 นั่นหมายความว่าธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับฉลามถูกจับตามองแล้วครับโดยเฉพาะการนำเข้าแล้วก็ส่งออกฉลามระหว่างประเทศจะได้ต้องได้รับใบอนุญาตซื้อขายเท่านั้นนะครับทีนี้ถ้าเรามาดูภาพรวมแน่นอนครับส่วนของฉลามที่ได้รับความนิยมมากที่สุดก็คือครีบฉลามเอาไปทำซุปหูฉลามนั่นเองนะครับซุปหูฉลามนั้นได้รับความนิยมโดยเฉพาะคนจีนแล้วก็เชื้อสายจีนทั่วโลกเลยครับราคาก็แสนจะแพงนะครับแต่ระยะหลังๆก็ถูกต่อต้านมากขึ้นเรื่อยๆครับเพราะว่าถูกมองว่าเป็นการทารุณกรรมสัตว์นะครับเพราะว่ากว่าจะได้ครีบมานั้นวิธีการก็คือจับฉลามขึ้นมาทั้งตัวตัดเฉพาะครีบแล้วก็ทิ้งส่วนที่เหลือก็คือตัวมันลงไปในทะเลแล้วมันก็ค่อยๆตายในทะเลนั่นเองนะครับ คุณผู้ชมครับในบ้านเราปฏิเสธไม่ได้นะครับจุดที่มีการบริโภคหูฉลามมากที่สุดก็คือถนนเยาวราชนั่นเองนะครับวันนี้ทีมข่าวแตกประเด็นเราลงพื้นที่ไปที่เยาวราชครับไปดูว่าค่านิยมหรือว่าการบริโภคหูฉลามบนถนนเส้นนี้ยังมีมากน้อยขนาดไหนติดตามได้จากรายงานครับ
ถนนเยาวราชย่านแหล่งรวมธุรกิจการค้าภัตตาคารและร้านอาหารชั้นนำ ส่วนใหญ่จะเป็นอาหารจีนและที่ขึ้นชื่อที่สุดก็คือหูฉลามซึ่งภัตตาคารหูฉลามไชน่าทาวน์สกาล่าเป็นอีกหนึ่งร้านที่คนไทยและนักท่องเที่ยวต่างชาติต่างมาสั่งซุปหูฉลามของที่นี่
เราจะขายตามน้ำหนัก
คือมีหลายราคาให้เรา
ใช่แล้วครับเลือก
อย่างนี้เท่าไหร่คะ
อันนี้ก็ประมาณ 5,000
ถนนเยาวราช ถนนเยาวราชย่านแหล่งรวมธุรกิจการค้าภัตตาคารและร้านอาหารชั้นนำ ส่วนใหญ่จะเป็นอาหารจีนและที่ขึ้นชื่อที่สุดก็คือหูฉลามซึ่งภัตตาคารหูฉลามไชน่าทาวน์สกาล่าเป็นอีกหนึ่งร้านที่คนไทยและนักท่องเที่ยวต่างชาติต่างมาสั่งซุปหูฉลามของที่นี่
เราจะขายตามน้ำหนัก
คือมีหลายราคาให้เรา
ใช่แล้วครับเลือก
อย่างนี้เท่าไหร่คะ
อันนี้ก็ประมาณ 5,000 ได้ครับ
5,000
ใช่ครับขีดละ 3,000 ที่นี่ก็จะไม่เหมือนที่อื่นคือจะไม่มีการฟอกอะไรทั้งนั้น
ค่ะ
จะใช้ต้มแค่นั้นเองใช่ครับ
อย่างหูฉลามหม้อนี้ราคาอยู่ที่300 บาท
เนื้อปูก็จะหวานกว่า
การปรุงคล้ายกับกระเพาะปลาใช้เวลาปรุงเพียง5
ปูเนื้อ
นาทีเท่านั้น ภายในร้านเรายังเห็นหูฉลามตากแห้งที่วางขายในราคาตั้งแต่ 40,000 จนถึง 50,000 บาท อย่างถุงนี้บรรจุหูฉลาม 1 กิโลกรัม คิดเป็นเงินถึง 40,000 บาท
ไปล่องเรือ
ชาวจีนที่อาศัยอยู่ประเทศสหรัฐอเมริกากลุ่มนี้บอกว่า
แต่ตอนนี้ห้าม
หูฉลามในสหรัฐอเมริกาถือเป็นสินค้าต้องห้าม
หมายที่อเมริกา
วันนี้พวกเขาได้เดินทางมาเที่ยวที่ประเทศไทย และตั้งใจมากินหูฉลามที่เมืองไทย
40 กว่าปีแล้ว
เพราะเชื่อว่าหูฉลามจะทำให้ร่างกายแข็งแรงและอายุยืน
เชฟบ้านเราเนี่ย ทำอาหารอร่อยแล้วก็หูฉลามบ้านเราเนี่ยเลยขึ้นชื่อว่าอร่อยมากแคลเซียม คอลลาเจนผิวหนังดี เหมือนคอลลาเจนอ่ะ แล้วก็แคลเซียมสุข
กัปตันภัตตาคารหูฉลามไชน่าทาวน์สกาล่าบอกว่า
เข้าร้านหูฉลามต้องทาน
แม้จะมีกระแสรณรงค์ไม่ให้บริโภคหูฉลาม แต่วันนี้หูฉลามก็ยังเป็นอาหารที่ขายดีที่สุดของร้าน
ก็ยังนิยมบริโภคเหมือนเดิมนะคะ เพราะว่ามันเป็นอาหารที่บำรุงสุขภาพอะค่ะ ก็ไม่ตกอะค่ะ ไม่มีผลกระทบ
ทีมข่าวแตกประเด็นสำรวจตลอดถนนเยาวราชในช่วงเวลาเย็นจนถึงช่วงเวลาค่ำยังพบร้านอาหารริมสองข้างถนนที่มีขายหูฉลาม
แม้ปัจจุบันค่ะจะมีการรณรงค์นะคะในการบริโภคหูฉลามนะคะแต่ที่ถนนเยาวราชเส้นนี้นะคะก็ยังมีการขายหูฉลามไม่ว่าจะเป็นภัตตาคารนะคะหรือตามข้างถนนซึ่งคนส่วนใหญ่ค่ะนิยมบริโภคหูฉลามเพราะเชื่อว่าหูฉลามนะคะมีสรรพคุณในการบำรุงร่างกายค่ะ
ร้านนิวหูฉลามน้ำแดงบลันดีบอกว่า ปัจจุบันลูกค้าที่บริโภคหูฉลาม จะเป็นกลุ่มลูกค้าในประเทศจีนฮ่องกงสิงคโปร์ประมาณ60%และคนไทยประมาณ40%
เขาให้แบบว่าคือว่าเลิกเรายังไง
ก็เป็นไปไม่ได้ฝรั่งเขาก็เป็นคนจับ
ค่ะ
ใช่ไหมล่ะ
ค่ะ
คนต่างชาติเขาเป็นคนจับเขาเป็นคนส่ง
ค่ะ
ผมว่าเป็นคนกลุ่มหนึ่งคนกลุ่มหนึ่งที่รณรงค์ห้ามกิน
ค่ะ
ก็เหมือนแบบปกป้องสัตว์แค่นั้นเองการจับมันอาจจะทารุณ หูฉลามมันอาจจะกินได้แค่ครีบ
ค่ะ
ใช่ไหมถ้าสมมติเราทำได้กิน ถ้าทำได้กินทั้งตัวอย่างเงี้ย ผมว่าไอ้ตัวนี้มันก็คงไม่มีปัญหา
ผักกับปลา
ขณะที่กระแสต่อต้านการบริโภคหูฉลามทำให้คนรุ่นใหม่เลิกบริโภคหูฉลามเพราะมองว่าการบริโภคหูฉลามเป็นการทำร้ายสัตว์
เขาบอกว่ามาที่นี่ต้องกินหูฉลามเรากินไหม
ไม่กิน
เพราะอะไรนะคะ
เพราะว่ามันทำร้ายสัตว์ด้วย
ตอนแรกเคยกินไหม
เคยครับ
แล้วพอดู
ก็เลยไม่กินดีกว่า
ว่าจะสนับสนุนให้ทานไหมก็คงไม่ได้สนับสนุนมากมายอะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็ไม่รู้ว่าไอ้หูฉลาม ที่เราทานอยู่อ่ะคือเขาตัดมาสดใช่ไหมถ้าอย่างนั้นน่ะก็บอกตรงก็ไม่ได้สนับสนุนหรอกก็คือสงสารเขา
โรงแรม Swissotel Le Concorde กรุงเทพเป็นหนึ่งในโรงแรมของประเทศไทยที่งดบริการหูฉลามในห้องอาหารจีนตั้งแต่วันที่ 1 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา เพราะเห็นความสำคัญในการอนุรักษ์ฉลาม แต่ละมุมภายในห้องอาหารจะมีสัญลักษณ์รูปทรงครีบหูฉลามเพื่อแสดงจุดยืนของห้องอาหารที่จะไม่มีเมนูหูฉลามขายในห้องอาหารแห่งนี้
ตัวหูฉลามเองทุกคนก็คงทราบมันไม่ได้มีรสชาติอะไร ความอร่อยเนี่ยมันอยู่ที่น้ำซุป เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทานเนี่ยก็คือทาน value ที่มันมี การยกเลิกเมนูหูฉลามพี่คิดว่ามันก็เป็นส่วนเล็กๆนะคะที่จะช่วย ในเรื่องของการอนุรักษ์ตรงนี้ไว้อะค่ะ
หูฉลามได้ชื่อว่าเป็นอาหารราคาแพงและเป็นสัญลักษณ์ที่แสดงถึงความมั่งมี คนบางส่วนจึงนิยมใช้หูฉลามเป็นอาหารหลักในช่วงงานเทศกาลไม่ว่าจะเป็นเทศกาลตรุษจีนหรืองานแต่งงานซึ่งงานแต่งงานหนึ่งงานนั้นจะใช้หูฉลามประมาณ700ถ้วยถ้วยละ200กรัมคิดเป็นหูฉลามถึง140กิโลกรัมกฤษยูโซถ่ายภาพประพิพันธ์บำรุงศิลป์รายงาน
ครับเราลองมาดูข้อมูลนะครับที่ทางกลุ่ม Fin Free Thailand เขาทำการรวบรวมเอาไว้เป็นข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับฉลามแล้วก็หูฉลามโดยตรงน่าตกใจเหมือนกันนะครับเพราะว่าแต่ละปีนั้นพบว่ามีฉลามมากกว่า73ล้านตัวที่ถูกฆ่าครับถ้าคำนวณโดยหารด้วยเวลานะครับก็จะพบว่าทุกๆ2วินาทีจะมีฉลามถูกฆ่า5ตัวครับแต่มีข้อมูลที่น่าตกใจนะครับว่าในเนื้อฉลามนั้นมีสารประหลอดเจือปนอยู่ครับโดยเขาบอกว่าเนื้อฉลาม200กรัมจะมีสารประหลอดอยู่ 524% นะครับซึ่งสารประหลอดมีผลโดยตรงกับสตรีมีครรภ์ครับส่งผลต่อเด็กในครรภ์นะครับส่งผลต่อคนทั่วไปเรื่องของความจำแล้วก็สมองต่างๆครับนอกจากนี้นะครับยังมีข้อมูลจากอเมริกาครับเป็นมหาวิทยาลัยไมอามี่นะครับซึ่งทำการรวบรวมเอาไว้ครับว่าในตัวของฉลามนั้นนอกจากว่าจะมีสารประหลอดแล้วยังพบสารพิษที่ก่อพิษร้ายแรงต่อระบบประสาทของมนุษย์นะครับอาจจะก่อให้เกิดโรค ALS ครับซึ่งโรคนี้จะมีสาร BMAA ในสมองสูงนะครับสารนี้จะเกี่ยวข้องกับโรคระบบประสาทเสื่อมครับพบสารนี้ในสาหร่ายสีน้ำเงินอมเขียวซึ่งเป็นอาหารของฉลามนั่นเองคุณผู้ชมครับฉลามนั้นถือว่าเป็นสัตว์ที่โตช้าแพร่พันธุ์ต่ำมากเลยครับฉลามกว่าจะโตเต็มวัยเจริญพันธุ์ได้ก็ต้องใช้เวลา 10-15 ปีนะครับปีหนึ่งเขาก็ผสมพันธุ์กันแค่2ครั้งเท่านั้นเองครับแล้วก็มีลูกออกมาน้อยมากนอกจากนี้เนี่ยนะครับก่อนหน้านี้ฉลามเพียงแค่3สายพันธุ์จาก 1,000 สายพันธุ์ครับถูกขึ้นทะเบียนคุ้มครองนะครับก็มีฉลามขาวฉลามบาสกิ้งแล้วก็ฉลามวาฬแต่วันนี้ฉลาม5สายพันธุ์แล้วก็กระเบนราหู2สายพันธุ์ได้ขึ้นบัญชีเป็นที่เรียบร้อยแล้วอยู่ในบัญชีที่2ของไซเตสนะครับแต่ว่าในเชิงของการบังคับใช้ตามกฎหมายนั้นคงจะต้องต่อสู้กันอีกยาวไกลเลยทีเดียวครับเราไปพูดคุยกับมูลนิธิสัตว์ป่าถึงการขึ้นทะเบียนในครั้งนี้ทางมูลนิธิเองก็บอกว่านี่ไม่ได้เป็นการกีดกันทางการค้าแต่จะส่งเสริมการค้าในระยะยาวต่างหากครับ
ฉลามที่ถูกฆ่าหรือ by catch official เนี่ย เฉพาะที่เอามาทำเป็นธุรกิจหูฉลามเนี่ยนะครับผมจากปีที่แล้วอยู่ที่ประมาณ70ล้านตัวเนี่ยล่าสุดก็คือ 2012 ที่มีการวิจัยเนี่ยมันอยู่ที่ประมาณ100ล้านตัวนี่เป็นเอกสารที่ยืนยัน confirm นะยังไม่รวมที่ยังไม่ confirm ก็คือน่าจะอยู่ประมาณ120ล้านตัวที่ไม่ใช่ official แต่เราคาดว่าตัวเลขนี่อยู่ประมาณนั้น นะครับผมแล้วฉลามพวกนี้มีพวกเขาอาจจะมีลูกได้ประมาณ2 ปีครั้งหรือตกแล้วเฉลี่ยอายุเขาถ้าเมื่อบวกลบคูณหารกับอายุเขาแล้วเนี่ยเขาจะมีประมาณได้แค่ประมาณ 7-10 ตัว ต่อปี เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเทียบกันแล้วกับอัตราที่เราจับเนี่ยมันไม่สามารถที่จะคงไว้ซึ่งการเทรดกับการนี้ได้เราถึงต้องมีการควบคุมแล้วตระหนักอย่างรุนแรงว่า โอกาสที่เขาจะใกล้สูญพันธุ์มีสูงมากนะครับ
คุณผู้ชมครับแต่ละปีนะครับมีฉลามถูกฆ่ามากกว่า100 ล้านตัวครับจาก 83 ประเทศส่งออกไปจุดหมายปลายทางหลักอยู่ที่ฮ่องกงนะครับและทั้งหมดคือแตกประเด็นสวัสดีครับ